สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ วันนี้ป้าปอจะมาบอกว่าป้าปอฉีดวัคซีนแล้วค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ไปฉีดมาวันนี้ค่ะ ที่แขนซ้าย เพราะว่าป้าปอถนัดขวา ก็เลยฉีดแขนซ้ายค่ะ เขาบอกว่าต้องเลือกแขนข้างที่ไม่ถนัด ถ้าเผื่อเจ็บแขนจากการฉีดวัคซีนจะได้ใช้งานได้ค่ะป้าปอก็เอาข้างขวาไปใช้งานนะคะ ข้างซ้ายก็ฉีดไปแล้วค่ะ ด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่ก็เลยถ่ายวิดีโอได้นิดหน่อยนะคะป้าปอฉีดแล้วเป็นยังไงป้าปอฉีดแล้วก็สบายดีค่ะ ไม่เป็นไรเลย น้องที่ฉีดให้ก็มือนิ่มมากค่ะ ไม่เจ็บเลย สงสัยน้องจะรู้ว่าเรากลัวอยู่แล้วป้าปอเป็นคนกลัวเข็มนะคะ แต่ว่าฉีดคนอื่นไม่กลัวนะคะ ฉีดได้ แล้วก็คิดว่าตัวเองจะฉีดไม่เจ็บด้วยนะคะ เพราะว่ามีความเข้าใจสำหรับคนที่ถูกฉีดยาแล้วก็กลัวเจ็บค่ะ ตัวเองก็จะทำให้คนอื่นเจ็บน้อยที่สุด แต่ไม่รู้ผลเป็นยังไงนะคะ แต่ความตั้งใจก็คือจะฉีดให้เขาเจ็บน้อยที่สุดค่ะวันนี้น้องที่ฉีดให้ก็น้องตุ๊กนะคะ ฉีดได้นิ่มมากค่ะ ถอดก็ไม่เจ็บ ตอนแทงเข็มก็ไม่เจ็บค่ะ ตอนดันยาก็ยังไม่เจ็บด้วยนะคะป้าปอรู้สึกดีมากๆกับการฉีดนะคะ ก็นึกกลัวอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนมีโรคประจำตัวนะคะป้าปอเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ กินยาอยู่ตอนนี้หน้าก็เลยบวมๆ ครั้งแรกที่เขาให้เจ้าหน้าที่ฉีดยังไม่ฉีด เพราะว่ายังกินยาในโดสสูงๆอยู่ค่ะแต่พอต่อมาป้าปอก็ไปพบแพทย์ แพทย์ก็ลดยาลงค่ะ คุณหมอก็บอกว่าฉีดได้ พี่ไปฉีดเลยค่ะ ก็เลยฉีดตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็นึกกลัวอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่เคยเป็นอะไรสักที ไม่แพ้อะไรสักอย่าง ก็ใจทุ่นๆเข้าไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นรอบเก็บตกของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ของหน่วยงานอื่น หรือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะคะเขาก็มาฉีดวันนี้กันเยอะเลย ในรอบที่ป้าปอนั่งสังเกตอาการอยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะคะ สบายดีทุกคนค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ป้าปอไปมาแล้ว ดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
เป็นสีแดงพี่ประหยัด ถ้าเป็นถ้าเป็นสีแดงแล้วมันบันทึกแล้วใช่ไหม สู้สู้
เอาเอาถ่ายรูปให้พี่หยาดหรือยัง
ถ่ายแล้วกำลังถ่ายวิดีโอให้อยู่
เอาป้ายให้พี่หยาดด้วย แล้วนะคะพี่หยาด แล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
คุณเลิศยังไม่ว่างค่ะ
ป้าปอฉีดแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในงาน อันนี้คือเราคนที่ฉีดแล้วนะคะ ส่วนราชการต่างๆ ก็นั่งอยู่กับที่นะคะ เจ้าหน้าที่จะเดินมาฉีดให้ที่เก้าอี้ค่ะ ทีทุกคนก็หลังฉีดจะได้รับป้ายนะคะ ว่าตัวเองครบ สามสิบนาที
ลำดับที่สิบเอ็ดทับหนึ่งครบสามสิบนาทีเวลาศูนย์เก้าจุดศูนย์ห้านะคะ
ที่นั่งสังเกตอาการตอนไหนอย่างของป้าปอก็ฉีด ขวดที่สิบเอ็ดทับหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ครบเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ห้า ค่ะ ตอนนี้แต่ละคนก็ นั่งให้ครบเวลานะคะ ถ้าครบเวลาแล้วก็สามารถออกไปได้ แสดงว่าท่านจะไม่แพ้นะคะ หรือว่าแพ้อะไรก็ไม่รุนแรงค่ะ เพราะว่าถ้าแพ้มันก็จะเกิดภายในครึ่งชั่วโมงนี่ค่ะ ถ้าเป็นแพ้แบบอนาไฟแล็กซิส เสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจดูสัญญาณชีพของท่านก่อนนะคะ
สัญญาณ วัดปริมาณออกซิเจนค่ะ
อย่างเช่นพยาบาลคนนี้ก็เพื่อนดิฉันเองค่ะ เธอก็ ดูก่อนว่าซ้ายขวาคือตรงไหนเพราะหันหน้าเข้าคนไข้แล้วลืมว่าซ้ายขวาของคนไข้ทางไหนก็เลยมีการแซวกันนิดหน่อยค่ะ
ไม่ต้องแยงก้นตัวเองใส่ด้วยจะได้รู้ว่าซ้ายว่าขวา พยาบาลวิน
อันนี้ เอกสารที่อยู่กับคนไข้นะคะ ก็จะแยกให้คนไข้ใบหนึ่ง ไม่ใช่คนไข้นะคะ เอกสารที่อยู่กับผู้ฉีดวัคซีนก็จะแยกให้เขาใบหนึ่ง ก็จะเป็นวันนัดฉีดครั้งต่อไปก็ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ จะเป็นเข็มที่สอง ถึงตาป้าปอแล้วนะคะป้าปอก็จะถูกวัดสัญญาณชีพเหมือนกัน สัญญาณชีพมีอะไรก็คือวัดความดัน วัดออกซิเจนนะคะ ที่ปลายนิ้วของป้าปอก็ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เท่านี้ค่ะ บางคน เต็มร้อยนี่หายากอยู่นะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบหก นี่ก็เริ่มจะได้ให้ออกซิเจนแล้วนะคะ แต่ไม่มีใครต่ำนะคะวันนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องฉีดยานะคะ อันนี้เป็นห้องฉุกเฉินค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีอาการแทรกซ้อนก็จะได้อยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอก คนที่มาใหม่ก็จะมาติดต่อตรงนี้
เพื่อที่จะรับการฉีดวัคซีน ครับ ก็จะให้บริการทั้ง
อันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาเยี่ยมค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ จะได้ไม่กลัววัคซีนกันค่ะ มาฉีดกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ